สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวเขาขาดนะคะ บรรยากาศดีมาก น้ำกำลังลงเลยตอนนี้ ลงเยอะเลย ได้ยินแต่เสียงปู เดี๋ยวจะพาเดินลงไปตรงนั้นนะคะ เนี่ยมีหอยตัวเล็กๆ มีปูหรือเปล่าตรงนั้น เดินเดินลงไปนี่ เดี๋ยวนะมีแต่รูปู มีฟองน้ำ ปูตัวเล็กๆเต็มเลย เดินขึ้นก่อน อุ้ยปู ปูตัวเล็กๆเต็มเลยนะคะ เวลาเราเดินไปใกล้ๆเขาจะมุดลงรู บรรยากาศดีมาก อุ้ย ยวบยวบเลย อุ้ยตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้อะเนี่ย เนี่ย ตัวเขาจะคล้ายๆปลิงแต่ตัวสั้นเท่าสองข้อมือนี่แหละ เยอะมากเลยที่นี่ เยอะมาก วันนี้พาเพื่อนๆมา แถว เรียกว่าจุดตรงนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งของเขาขาดนั่นแหละ พอดีน้ำลงก็เลย มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ บรรยากาศดีมาก น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวเดินเดินต่ออีกนิดนึง ได้ยินเสียง มีแต่หอยอันนี้นี่ เดี๋ยว ออกไหม อุ้ยออกยากซะด้วย เนี่ย ออกยากด้วย เนี่ยหอยนี่ เต็มเลย อุ้ยลูก ปูตกใจปู ได้ยินเสียงอะไร หอยไต่ เห็นปูเขาวิ่งตกใจเมื่อกี้ อุ้ยนี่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  ดูนี่ดูนี่ นี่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  หอยหอย มีอะไรอยู่ในนี้เปล่า ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วมั้งเนาะ โอ้ ย เดี๋ยวเดินไปฝั่งด้านโน้นก่อนตรงนู้นที่ร่มๆ อุ้ยมีแต่หอยหอยตัวเล็กๆหอยตัวเล็กๆนะคะ บรรยากาศรอบๆสวยมาก คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะ ไปด้วยจ้า แดดร้อน สวัสดีค่ะ